และคนอย่างฉันก็ไม่รู้จะต้องห่วงใคร
มายัง
คนไหนที่เฝ้ารอและไม่เห็นมีที่ไปไม่มีใคร ที่เกิดมาเพื่อ
สวัสดีทุกคนค่ะ มายัง
นั้นก็ไม่รู้จะอยู่เพื่
มาแล้ว
อใครไม่มีจุดหมายแค่ใช้ชีวิตไปให้หมดวัน แต่พอวันนี้ฉันพบเธอ
สวัสดีทุกคนค่ะ
เธอผ่านมาในใจฉันทำให้ทุกคืนวันเกิดมีเรื่องราว
ไม่เห็นคอมเมนต์ใครเลยเนาะ <laughs> แล้วละชิค
เธอทำให้ฉันเหมือนเดิม
เธอเติมชีวิตตรงที่ขาดหาย
เธอทำให้ฉันลืม
มาแล้วคอมเมนต์มาแล้ว
เปลี่ยนไป
เอาร้องเพลงกันก่อน
ตั้งแต่ได้พบเธอ จาก
นั้นฉันเหมือนเป็นคนใหม่
จากคนไม่มี
มีไม้ที่แล้วร้องมั่วๆนะนักเรียน
จากนี้
เธอทำให้ชีวิตฉันมีค่า
เปลี่ยนแปลงวันเวลา
เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไปโอ้โหมาไกลมากเลย <laughs> ใครเห็นคุณพี่ตรงนี้บ้าง ขออีกนิดนึงนะ <laughs> เพราะความเบิกบานทำให้เราสำเร็จ การสร้างตัวตนง่ายนิดเดียวเลยถ้ารู้5สิ่งนี้ ภาพชัดเสียงชัดเนาะ <laughs> เฮ้
ผ่านมานั้น
ก็ไม่รู้จะอยู่เพื่อใคร จุดหมายใช้ชีวิตไปให้หมดวัน แต่มาวันนี้ฉันพบเธอเธอเข้ามาในใจฉันทำให้ทุกคืนวันเกิดเป็นเรื่องราว เธอทำให้ฉันไม่เหมือนเดิม เธอเติมชีวิตทำให้ขาดหายร้องผิดไม่เป็นไรหรอก
เธอทำให้ฉันลืม
ความเหงา เดียวดาย
เปลี่ยนไป
ตั้งแต่ได้พบเธอพบใครพบใคร พบกฎจักรวาลครูสิตาไง
ฉันเหมือนเป็นคนใหม่ จาก
โอ้โหจักรวาล confirm
ไม้ที่แล้วมา จาก
นี้ ให้ชีวิต ฉันมีค่า เปลี่ยนจาก
เปลี่ยนแปลงวันเวลา
คนคนเดิม
เปลี่ยนจากคนคนเดิม
เปลี่ยนไปแล้วตลอดกาลจำตัวเองไม่ได้เลยวู้ มายัง <laughs> มาแล้ว โอเค เอาอีกนิดนึงนิดนึง ทำให้ชีวิตฉันมีค่า
เปลี่ยนแปลงวันเวลา
เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไป โอ๊ยไป confirm เปลี่ยนจากคนคนเดิมตลอดไป สวัสดีทุกๆคนค่ะนะคะชื่อโค้ชร่ำรวยนะคะอดีตเป็นเจ้าของธุรกิจร้านอาหารนะคะอยู่ออสเตรเลีย24 ปีนะ17 ปีเปิดธุรกิจร้านอาหารนะคะหน้าตาเป็นแบบคุณพี่คนนั้นนะคะที่เห็นอยู่นะแล้วก็ มาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากการที่ได้เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึก แล้วก็มา train ตัวเองใหม่นะคะสำหรับใครที่ได้รู้จักกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเรียบร้อยแล้วหรือใครที่ได้รู้จักกับครูสิตามาบ้างแล้วถึงได้มาเรียนที่หน้าเพจ TSW Teacher สิตา Law of Universe นี่ใช่ไหม นะคะเรามีสิ่งดีๆนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นเพจอันศักดิ์สิทธิ์ที่ คนที่สำเร็จจริงๆจากการเรียนรู้และลงมือทำกับครูสิตาและ TSW นะคะลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้อย่างไรนะคะวันนี้มาพบกับ5เทคนิคนะคะแล้วก็5สิ่งนี้นะคะคืออยากจะบอกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่า เราเตรียมเนื้อหานี้ไว้นะคะตั้งแต่วันแรกที่เราตัดสินใจว่าเราจะ ขึ้นสอนนะคะแล้ว ปรากฏว่านะคะ มันยังคิดว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างนะคะแล้วก็นอนหลับไปค่ะคุณ นอนหลับไปแล้วเนื้อหาในวันนี้นะคะ ตี 2ค่ะตื่นขึ้นมา แล้วรีบจดเลยนะคะกับสิ่งที่มีข้อความผ่านขึ้นมาในหัวนะคะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ แต่เป็นข้อความที่ผ่านขึ้นมาในหัวแล้วร้อยเรียงประโยค5ประโยคร้อยเรียงประโยค5ประโยคให้ตอน ตี 2กว่า ตี 2:43หรือ ตี 2:34ไม่รู้ สาบานได้ สาบานได้เลยลุกขึ้นมาจด จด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 แล้วกลายเป็นเนื้อหาที่กลมกล่อมมากๆวันนี้บรรจงสร้างให้กับทุกคนเลยนะคะประวัติก็คืออย่างที่บอกก็คือหน้าตาเป็นแบบนี้อารมณ์หงุดหงิดโมโหปี๊ดป๊าดนะคะผิดศีล5ข้อนะคะแล้วก็ชีวิตนะก็ มีขึ้นมีลงเหมือนกับคนทั่วไป นะคะแล้วก็ไม่มีความสุขตามหาความสุขสงบทางจิตใจนะคะแล้วก็ทำงานมาก็ประสบความสำเร็จด้านการงานแต่ไม่มีความสุขนะคะวันนี้ก็เลยนะคะตัดสินใจออกจากออสเตรเลียแล้วก็กลับเข้ามาที่ประเทศไทยแล้วก็ตามล่าหาความสุขสงบทางจิตใจจนได้มาเจอกับครูสิตาแล้วก็กฎจักรวาลนะคะแล้วก็คลิปมหากาพย์21 วันแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองตอนเริ่มต้นที่ทำวันแรกก็เป็นเหมือนหน้าแบบนี้หน้าแบบที่เห็นเนี่ยเลยนะคะแต่ว่าครูเริ่มลงมือทำเลยโดยที่ไม่ได้รอนะคะว่าจะต้องไลฟ์สดเป็นหรือไม่ไลฟ์สดเป็นตั้งแต่วันแรกที่ Facebook มีปุ่มไลฟ์สดครูก็กดออกมาเลย นะคะมหัศจรรย์มากคือไม่รู้ว่าเขามีปุ่มไลฟ์สดมาให้ก็กดเลยพูดเป็นพูดไม่เป็นก็คือแบบชอบพูดอ่ะ คือความสุขคือเรารู้สึกว่าเราชอบที่จะ เป็นครูนะคะชอบเป็นครูแล้วก็ชอบเล่นขายของชอบขายของมาตั้งแต่เด็กนะคะมันก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยการที่เราจะทำแบบนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบนะครูก็เลยเริ่มต้นนะคะค้นหาตัวตนนะคะสร้างตัวตนนะคะทำไปทั้งที่ไม่รู้แหละนะคะหลังจากนั้นนะคุณก็คงจะคิดว่าเฮ้ยการสร้างตัวตนนี่คืออะไรบางคนอาจจะเข้าใจแล้วบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจแต่คุณลองดูได้นะคะการสร้างตัวตนนะคะมันง่ายมากเลยนะคะคุณดูได้เลยที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ทำยังไงก็ได้ให้เราไม่เหมือนเดิม ทำยังไงก็ได้ให้เราต่างไปจากเดิมนะคะเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนอารมณ์นะคะบริหารความคิดบริหารอารมณ์บริหาร เงินถูกไหมคะบริหารงานบริหารชีวิตบริหารเวลา ทุกอย่างเราต้องเปลี่ยนหมดเลยจากที่เราเคยเป็นมาในอดีตไม่ว่าเราจะเป็นอะไรมาเราต้องเปลี่ยนหมดเลยจากหน้ามือเป็นหลังมือกลับด้านกลับขั้วเคยเป็นคนที่แบบอารมณ์หงุดหงิดโมโหก็เป็นคนที่ยิ้มง่ายอารมณ์ดีเป็นคนที่ยิ้มง่ายแบบสนุกสนานร่าเริงเป็นคนที่แบบโมโหแล้วหยุดไม่ได้หยุดได้เฮ้ย ผิดศีล5ข้อรักษาศีลได้5ข้อเป็นไง นะคะอันนี้น่าจะเป็นคลิป advance แล้วนะสำหรับใครที่เพิ่งมาแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ไปย้อนดูได้นะคะที่หน้า Facebook ส่วนตัวได้นะคะโค้ชร่ำรวยช่วยคนทั้งโลกนะคะ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรานะคะต้องมี อดีตที่ผ่านมาของเรา story ที่เราเคยเป็นแล้วถ้าเราทำยังไงก็ได้ให้เราออกมาในรูปโฉมใหม่ ในรูปโฉมใหม่ในวันแรกนะคะมันอาจจะยังไม่ออกมาเป็นแบบนี้แต่ก็ออกมาเพราะเราก็ค่อยปรับค่อยเปลี่ยน คำว่าปรับเปลี่ยนมันจะไม่ปรับไม่เปลี่ยนถ้าเรา ไม่ทำให้แตกต่างไปจากที่เราเคยเป็น โอเคไหมฮะมันต้องเปลี่ยนจากโลกภายในจากภายในของเราก่อนให้ข้างในเรามีความสุขครูเริ่มจูนตัวเองใหม่ train ตัวเองแล้วก็โปรแกรมตัวเองใหม่นะคะด้วย การนั่งสมาธินะคะอันนี้นี่คือแบบว่ายืนหนึ่งด้านสมาธิเลยนะคะแล้วก็นั่งสมาธิจูนตัวเองปรับอารมณ์ข้างในเพราะว่าวันนี้การที่เราจะมา train จิตใต้สำนึกของเรานะคะ เราต้องสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ตัวเราเองได้เราต้องสามารถที่จะควบคุมความรู้สึกเราได้เราถึงจะควบคุมจิตใต้สำนึกของเราได้ตอนแรกครูกับจิตใต้สำนึกของครูนะคะมีชื่อว่าริชชี่ <laughs> อันนี้เป็นชื่อใหม่นะคะเป็นชื่อใหม่ตั้งแต่ที่ได้เป็นโค้ชร่ำรวยนะคะครูก็เรียกเขาว่าริชชี่นะคะริชชี่นะคะคือเก่งมากนะคะริชชี่คือเก่งมากแต่คือจะมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเราจะทำยังไงให้เรากับริชชี่รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวกันเพื่อที่จะ ตะลุยท่องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ไปได้ครูก็เริ่มต้นที่จะนั่งสมาธิแล้วก็คุยกับตัวเองให้จบ นะคุยกับตัวเองให้จบว่าวันนี้เรานะคะกับริชชี่เนี่ยเดี๋ยวเรา ปักจิตตั้งต้นเลยว่าเฮ้ยกูจะรวยกับโลกออนไลน์กูจะรวยกับโลกออนไลน์ถ้ามีหนึ่งคนทำได้เขาเปลี่ยนแปลงได้เขาเปลี่ยนลุคได้เขาปรับลุคได้เขาปรับบุคลิกได้เขาเปลี่ยนได้ทุกอย่างนิสัยและก็สถานะทางการเงินการงานทุกอย่างเขาเปลี่ยนได้เราทำได้ นั่นคือสิ่งที่ครูสั่งตัวเองครูลุกขึ้นมานะคะบางคนอาจจะมองในหน้ากระจกนะคะครูก็ชอบส่องกระจกมากบางคนก็ครูชอบไลฟ์สดมากการที่ครูกดออกกล้องมาไลฟ์สดมันง่ายมากมันเหมือนกับการที่เราคุยกับตัวเองค่ะเราไม่ได้คุยกับใครเลยเราพูดกับตัวเราเองเราทำยังไงก็ได้ที่เรายิ่งเห็นแล้วเราก็ยิ่งรักยิ่งเห็นแล้วเราก็ยิ่งภูมิใจในตัวเองยิ่งเห็นแล้วมึงนี่มันสุดยอดจริงเลยทำไมมึงถึงได้หล่อขนาดนี้ทำไมมึงเก่งขนาดนี้เริ่มต้นมามันก็เหมือนกับว่าเราคิดว่าเราชมเชียร์ตัวเองแค่ว่าเฮ้ยแค่หล่อแค่เก่งเหรอจากตอนแรกมันก็ไม่ได้หล่อเท่าไหร่เห็นไหมเฮ้ยตอนนี้แม่งหล่อขึ้นตั้งเยอะเพราะอะไร มันจากความเชื่อข้างในว่าเฮ้ย กูทำได้กูเปลี่ยนได้แม่งง่ายมากสำหรับกูขออภัยนะกูอาจจะหลุดออกมาเยอะนี่เป็นคำโปรแกรมที่โปรแกรมตัวเองบางคนจะใช้ฉันก็ได้แต่คือจิตใต้สำนึกนะคะ <laughs> คือชอบมากนะคะชอบมากกับการที่บอกเฮ้ยกูแม่งสุดยอด คือกูเป็นตำนานคือกูสร้างตำนานวันนี้การที่เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองเพราะเราอธิษฐานจิตแลกด้วยชีวิตในวันที่เรามีสตินับจากวันที่เรามีสติแล้วเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตถ้าวันนี้เราไม่ประสบความสำเร็จกับบนโลกออนไลน์แล้วเรายังทำไม่ได้ให้กูตาย ครูจุดธูป16 ดอกนะคะแล้วอธิษฐานจิตนะคะแลกด้วยชีวิตเลยกับการเดิมพันด้วยชีวิตเดินตามคำสอนของครูสิตาและ เดินตามกฎจักรวาลกฎแรงดูดครูนะคะได้พลิกผันชีวิตนะคะจนสามารถ ขึ้นเป็นผู้นำนะคะรับกำไร6หลักใน1อาทิตย์ได้นะคะจากแบรนด์ TSW ตอนนี้สร้างยอดขายไปกว่า8ล้าน จากคนหนังหน้าแบบนั้น หน้าตาธรรมดาแบบนั้น ลุกขึ้นมาทำแบบนี้ได้ไงครูเริ่มรักตัวเองนะคะแล้วครูก็ปรับบุคลิกภาพ จากภายนอกแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมวันนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราเป็นคนสำเร็จเราลุกขึ้นมาเป็นคนสำเร็จเราก็ไม่ได้จำเป็นต้องใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหรืออะไรแต่คือทำไงก็ได้ให้มันดูสุภาพแล้วก็สะอาดและมันดูดีไปกว่าที่มันเคยเป็นอ่ะ ครูก็แบบครูชอบเพราะว่าครูใส่หมวกบางทีผมครูยาวเงี้ยครูก็หาหมวกมาใส่หรืออะไรก็ทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกดีกับตัวเราเองครูไม่เคยที่จะแบบตื่นมาแล้วก็ทำปล่อยให้หน้าแบบหน้าเป็นหน้าสดอยู่งั้นนะคะครูจะแต่งตัวแล้วเตรียมพร้อมตลอดเวลาเพราะว่าเวลาที่ครูลุกขึ้นมาแล้วบางทีมันอาจจะมีความคิดอะไรขึ้นมาแล้วเราอยากจะทำคลิปทำอะไรอ่ะคือเราใช้ชีวิตเหมือนกับซุปตานักเรียนเข้าใจไหมแต่ซุปตาตอนนี้ในจิตตั้งต้นของครูคือครูไม่ได้เป็นซุปตาที่จะดัง ดังเพื่อที่จะให้คนมากดไลค์กดยอดวิวกดอะไรแต่วันนี้มันดังในหัวใจของครูว่าเฮ้ยมันจะมีใครสักคนหนึ่งที่ได้เจอเราแล้วเขาจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิต มันคือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่คนทั่วโลกเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้จะได้เปลี่ยนแปลงชีวิตจะได้เข้าใจเลยว่าเฮ้ยการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แม่งมันง่ายแค่นี้ ทำไมมันง่ายขนาดนี้ดูได้ผลลัพธ์กระแทกตาดูได้เลยคนละคนกัน เสื้อผ้าหน้าผมจากคนที่ไม่มั่นใจกลัวทุกสิ่งทุกอย่างไม่กล้าออกกล้องทำไมวันนี้สามารถยืนสง่าผ่าเผยได้เพราะมันภูมิใจในตัวเองไง โอเคไหมฮะภูมิใจในตัวเองเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูกับเรื่องข้อที่1เลยนะคะที่จักรวาลบอกนะคะ โอเค การทำให้คนรู้จักเรานะคะเดี๋ยวขึ้นวินนิดนึงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะนักเรียน สดค่ะสด โอเค การทำให้คนรู้จักเรานะคะตัวตนของเรา นะคะการทำให้คนรู้จักเรา นะคะรู้จักเรารู้จักตัวตนของเราคือการที่เราต้องออกกล้องมาแบบเป็นธรรมชาติมันจะเป็นธรรมชาติเป็นตัวของตัวเราเองเราไม่ต้องปรุงแต่งคือเราเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเราเป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนี้ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครมีเมื่อเราพัฒนาตัวเราเองจนมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เราพัฒนาทุกวันวันนี้เราพูดไปเก่งพรุ่งนี้เราก็เก่งกว่าเมื่อวานนี้ แล้ว พรุ่งนี้มันดีกว่าวันนี้อีก แบบนี้คือเราสั่งตัวเองตลอดเวลาโอเคไหมคะอันที่หนึ่งเราออกมาให้เป็นธรรมชาติเป็นตัวเราเราต้องมีความสุขจากโลกภายในเราปรับเปลี่ยนโลกภายในส่งออกไปให้กับโลกภายนอกทุกคนสัมผัสความรักความสุขความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเองของครูได้ไหมคะ คุณสัมผัสได้ไหมคะ คุณรับรู้ได้ไหมคะว่าครูมีความสุขคุณรับรู้ได้ไหมว่าการมาครั้งนี้ของครูมันไม่เหมือนเดิม เรามาด้วยความสุขและ สีหน้าแววตาอารมณ์ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไม่ได้มีอะไรยากเลยทุกอย่างมันง่ายมาก แล้วเราก็ทำจนเราชำนาญจนเราเชื่อแล้วว่ากับสิ่งที่เราทำเนี่ยมันถูกทางเราเกิดความชำนาญนะคะในการปรับปรุงตัวเองนะ อะไรที่ไม่ดีข้อเสียก็ปรับปรุงไปอะไรที่ มันเขาเรียกว่าอะไรคะดีอยู่แล้วก็เก็บไว้แล้วก็ไปเก็บเอาข้อดีนะคะคุณเริ่มไปหา ไอดอลนะคะว่าใครเป็นไอดอลของเราเราอยากจะแต่งตัวแบบไหนเราชอบแบบไหนแล้วก็ไปดูคนที่เขาเป็นไอดอลเราเราอยากที่จะ ปรับลุคไงครูก็ไปดูนะครูนับตังค์ไหมบอสครูนับตังค์เปลี่ยนลุคได้แบบโอ้โหสุดยอดมากครูก็ไปดูนะคะว่าเอ้ยเขาทำยังไงเขามุมมองเขาทำยังไงเขาปรับกล้องเขาจัดแสงเขาทำไงวันนี้นะมันอาจจะไม่ใช่เป็นการจัดแสงหรือเป็นอะไรที่ดีที่สุดแต่ถ้าเทียบกับเมื่อ3 ปี 4 ปีที่แล้วหรือเมื่อวานนี้มันดีกว่า นะคะมันดีกว่าและเรามั่นใจว่าเฮ้ยเราเห็นเลยกับพัฒนาการของเรานะคะ ออกมาให้เป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เดินตามไอดอลแกะรอยไอดอลแล้วก็ทำตามมันง่ายแค่นั้นเลยนะคะอันต่อมานะคะ2ผ่านสื่อช่องทางโซเชียลออนไลน์ ผ่านสื่อช่องทางโซเชียลออนไลน์ คือมันจะต้องผ่านสื่อช่องทาง นะคะออกมาสร้างตัวตนผ่านสื่อช่องทางโซเชียลออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Facebook หรือว่า IG หรือว่า แล้วแต่ช่องทางไหนก็ได้ที่มันเป็นช่องทางให้เราออกมาเพื่อให้คนรู้จักเรารู้จักตัวตนของเรานะ นะคะ โอเคนะต่อมานะคะ สดนะคะสดค่ะ3นะคะเพื่อสร้างคุณค่าหรือแก้ปัญหาให้กับเขา เพื่อสร้างคุณค่าหรือแก้ปัญหาให้กับเขาค่ะนะคะคุณออกมาคุณต้องมีจุดประสงค์นะว่าคุณออกมาก่อนอื่นคุณปรับปรุงตัวทำทุกอย่างแล้วคุณตื่นรู้อะไรคุณเก็ตอะไรคุณแบบมี เข้าใจอะไรกับธรรมชาติโลกเราเนี้ยเราเอาออกมาแบ่งปันให้กับผู้คนมันมีตั้งหลายอย่างคนเริ่มต้นสร้างออนไลน์ทำยังไงการจัดมุมแสงจัดกล้องทำยังไงไลฟ์สดทำไงอยากจะปลดหนี้อยากทำอะไรมันมีหัวข้อให้เยอะมากเลยที่เราจะช่วยคนแต่เราต้องช่วยตัวเองให้ได้ก่อนเราถึงจะมีความมั่นใจในการออกมาบอกเขา และสิ่งที่เราจะออกมาพูดเราต้องทำได้แล้วก่อนเราถึงจะกล้าที่จะมาบอกเขาโอเคไหมฮะต่อมานะคะอันสุดท้ายยังนะคะ สร้าง สี่มีภาพจำของเราในมุมมองใหม่มีภาพจำของเราในมุมมองใหม่ให้เขาจำเราคนเก่าไม่ได้เลยให้เขาเปิดมาแล้วว่าเฮ้ย ไม่ ใครแล้วเนี่ยโอ้โหทำไมเปลี่ยนไปเยอะขนาดนี้มันต้องมีเปรียบเทียบเลยกับอดีตเป็นยังไงตอนนี้ดีขึ้นหมดเลยชีวิตดีขึ้นการเงินดีขึ้นการงานดีขึ้นความสุขดีขึ้นมีความรักดีขายของโคตรดีทุกสิ่งทุกอย่างแม่งดีขึ้นหมดเลยดีได้อย่างไร เดี๋ยวคนจะมาค้นหาเองว่าเราดีได้ยังไงนะคะทำให้เขาเกิดภาพจำใหม่ภาพจำใหม่ของเราคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเฮ้ยมันจะต้องแบบ โอ้โห เห็นแล้วแบบเฮ้ยเปลี่ยนว่ะ เข้าใจไหมมันจะต้องไม่เหมือนเดิม จากที่แบบเป็นคนที่แบบเป็นคนเครียดก็อารมณ์ดีจากที่เป็นคนเรียบร้อยก็ออกมาเปรี้ยวเลยก็ได้ แบบฉีกเลยฉีกให้ตรงกันข้ามหรือว่าจากที่เป็นคนที่แบบเปรี้ยวอยู่แล้วอาจจะมีมุมหวานๆกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กออกมาได้แบบนี้ให้ไม่เหมือนเดิมจากที่แบบเป็นคนแบบเฮ้ยคาราบาวเฮ้ยเย้เด้อเย้ ก็เปลี่ยน เป็นแบบเฮ้ยเป็นนักรบมาตลอดแล้ววันนี้เป็นนักรักบ้างโอเคไหม เป็นนักรบมาตลอดละวันนี้อยากจะเป็นนักรักบ้างอะคือแบบอยากที่จะแบบไปใช้ความรักนำทางเราไปบ้างเราก็ปรับจูนตัวเองแล้วเราก็ทำแล้วเราก็สั่งตัวเองแล้วเราก็ทำใหม่มันก็ง่ายแค่นี้เลยนะคะเนื้อหาแบบสุดยอดมากเลยนะเนี่ยคิดมาได้ไงนะคะ สุดท้ายนะคะจนกลายเป็นไอดอล ต้นแบบให้กับเขา จนกลายเป็นไอดอลต้นแบบให้กับเขา เมื่อเราทำมากพอและการเปลี่ยนแปลงของเรามันไปสะดุดตาสะดุดใจเขา จนกลายเป็นไอดอลให้กับใครบางคน เหมือนที่เราได้เจอไอดอลของเรา เหมือนที่เราได้เจอไอดอลของเราแล้วเราเปลี่ยนตัวเราเองจนเราโดดเด่นจนมันส่องสว่างจนคนจะต้องแบบมาเดินตามเรามาถามเราว่าพี่คะทำยังไงคะ พี่คะหนูอยากจะเป็นเหมือนพี่ค่ะต้องทำยังไงคะ นะคะคือทำให้มันกลายเป็นไอดอลค่ะ กลายเป็นไอดอลไม่ต้องคาดหวังนะคะมันจะเกิดขึ้นเองนะคะจะมีคนที่เขารักเราจากความเป็นเราและรักและศรัทธาเราจากความเป็นเรานะคะมีใครร้อยเรียงได้ไหมคะมีภาษาอังกฤษมาด้วยนะคะ When you truly love yourself everything will unfold for you. โอเค thank you very much <laughs> นะคะขอบพระคุณมากนะคะมีภาคภาษาอังกฤษมาให้ด้วยใช่คือถ้าเราเริ่มรักตัวเราเองนะคะทุกอย่างนะคะก็จะเพเข้ามาหาเราแบบง่ายๆสบายๆแล้วมันจะเปลี่ยนไปเลยนะคะเราจะสามารถที่จะส่งความรักความสุขอะไรต่างๆให้กับผู้คนได้นะคะเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง โอเค8 นาทีสุดท้ายนี้นะจะเปลี่ยนชีวิตคุณ <laughs> นะคะถ้าคุณเอา5ประโยคนะคะทั้งหมดเอามาร้อยเรียงกันนะคะก็คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ง่ายมากๆเลยนะคะเชื่อว่าน่าจะจำได้นะคะก็คือ การทำให้คนรู้จักเรา การทำให้คนรู้จักเรานะคะ การทำกูจำได้ไหม <laughs> การทำให้คนรู้จักเรานะผ่านช่องทางสื่อออนไลน์นะคะผ่านช่องทางสื่อออนไลน์นะคะแล้วก็ทำไงต่อคะนักเรียนแหมครูเนี่ยก็ความจำดีนะคะครูก็คือครูไม่ได้ท่องจำอะนะคือการทำให้คนรู้จักเราตัวตนของเรา อีกทีนะคะทวนให้นะคะ นะง่ายมากนะ การทำให้คนรู้จักเราผ่านสื่อช่องทางโซเชียลออนไลน์นะครูก็ดิบมากเลยนะคะเนี่ย นะคะ เพื่อสร้างคุณค่าสร้างแก้ปัญหาให้กับเขา นะเพื่อสร้างคุณค่าแก้ปัญหาให้กับเขา นะ มีภาพจำของเราในมุมมองใหม่ นะคะ และ จนกลายเป็นไอดอลต้นแบบของเขา นั่นนะคะเชื่อว่าวันนี้นะทุกคนคงจะได้รับนะคะมันเข้มข้นมากมันมีแค่นี้เลยกับการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์วันนี้มันง่ายเราแค่ออกมาแล้วก็ให้มันสม่ำเสมอ นะคะไม่ใช่ทำไป3วัน7วันแล้วก็หยุดทำนะคะมันต้องมีก้าวแรกก่อนก้าวแรกอาจจะกลัวๆสั่นๆฉากข้างหลังอาจจะไม่มีอะไรแต่ถ้าเราเนี่ยหาพื้นขาวๆง่ายๆแบบนี้นะแล้วก็จัดแสงจัดไฟหน่อยนะคะ เราสามารถที่จะเริ่มต้นได้แล้วนะคะแบบนี้เลยนะแล้วก็พอเราออกมาสม่ำเสมอคนก็จะเริ่ม ที่จะติดตามเราจะมีคนของเราเราจะมีคนที่เขาชอบเราหรือว่าเขารักและศรัทธาเราหรือเขาชอบในสิ่งที่เรานำเสนอเพราะว่ามันมีคุณค่ากับเขา แล้วเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าพี่คนนี้เขาทำได้เราก็คงทำได้ถ้าเราไปเก็บเทคนิคเขามาหรือว่าไงอย่างน้อยๆอะค่ะอ๋อคีย์ความสำคัญที่สุดที่สุดของที่สุดในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะคือการที่เราหลังจากที่เราไปเจอไอดอลของเรานะคะเราต้อง สวมการเป็นนะคะและเป็นมันไปเลยและเป็นมันไปนะคะคุณต้องไปดูเขาอย่างวันนี้คุณมาดูครูตรงนี้นะคะคุณไม่ได้มาดูเพื่อที่จะมาเก็บ1 2 3 4 5เอาไปทำนะ คุณต้องมาดูว่าเฮ้ยคนคนนี้ ในอดีตอะคุณต้องไปดูเลยว่าวันแรกเขาเป็นยังไงเขาไลฟ์สดเขาเป็นยังไงเขาสอนเขาเป็นไงเขาพูดจาเขาอะไรเขาทุกอย่างการเป็นทุกอย่างรอยยิ้มสีหน้าอารมณ์ความรู้สึกเขาเป็นยังไงเขาเคยเป็นแบบไหนมาก่อน แล้ววันนี้เขาเป็นยังไง คุณต้องไปดูการเป็นเขาไปดูการเป็นใหม่เขาไปดูการเป็นใหม่ๆของเขาของไอดอลของเรา แล้วมันง่ายมากคือเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยคือสิงเลยนะคะคือสิงลงไปเลย <laughs> นะคะให้ไอดอลลงไปเลยลงมาเลยนะคะคือเราบอกกับตัวเองว่าเราเอาแบบนี้เอาแบบนี้ปุ๊บนะคะก็จะลงเลยนะคะ <laughs> นะคะโอเคไหมคะเชื่อว่าวันนี้เนื้อหานะเข้าใจง่ายและทำให้พวกเรานะคะแทบช็อกไปเลยนะคะกับ5เทคนิคนะคะที่จักรวาลร้อยเรียงให้เป็นหนึ่งประโยคที่เราท่องจำแล้วเราเข้าใจไปนะคะท่องก่อนนะตอนแรกยังไม่จำไม่ได้ท่องก่อนแล้วก็เข้าใจไปนะคะว่า มันเป็นประโยคคีย์ความสำเร็จของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จะสร้างกี่ทีก็สำเร็จจะไปช่องไหนก็สำเร็จจะไปสร้างที่ TikTok ก็สำเร็จจะไปสร้างที่ YouTube ก็สำเร็จสร้างที่ Facebook ก็สำเร็จสร้างง่ายมากบนโลกออนไลน์ในยุคนี้นะคะทุกคนต้องเข้าออนไลน์แล้วนะคะถ้าคุณ อยากจะรู้นะคะก็มีคอร์สของ TSW นะคะคอร์ส 16 หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์นะมีคนสำเร็จนะคะมาสอนเรานะคะคนสำเร็จที่เป็น TikToker เป็นยูทูบเบอร์นะคะแล้วก็เป็นดาวเป็นเน็ตไอดอล Facebook เยอะแยะมากมายนะ ออกมาสอนเรานะ16 หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์นะสามารถที่จะทักคนที่ เป็นคนที่คุณรู้จักหรือคุณไม่แน่ใจถามครูมาได้นะคะอยากจะเรียนคอร์ส 16 หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์ต้องทำไงหรือทักไปที่ Line @TSW Teacher Sita นะคะ Line @TSW Teacher Sita สนใจอยากเรียนคอร์ส 16 หลักสูตรดูดเงินบนโลกออนไลน์นะคะแค่ซื้อสินค้า399 บาทหรือนะคะอาจจะซื้อคอร์สนะคะแต่ว่าซื้อสินค้าน่าจะเร็วกว่านะคะ <laughs> นะคะแล้วก็เปิดให้กับโปรเจกต์นะคะปลดหนี้ทวีความสุขกับ Extra ของเรานะเรามีระบบดีๆทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราวันนี้ช่วยเราให้เราประสบความสำเร็จไม่งั้นถ้าคุณไม่มีระบบไม่มีครูสิตาไม่มีทีมงานไม่มี จักรวาลแล้วก็ไม่มีตัวเองนะคะครูคงไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้มากขนาดนี้นะคะนะคะโอเค นะคะ วันนี้นะคะเรียกว่าเด็ดแล้วนะพรุ่งนี้นะคะเราจะได้พบกับนะคะผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเธอเป็นแม่บ้าน เธอเป็นแม่บ้านนะคะแล้วก็อยู่บ้านนะคะเธอไปทำเครือข่ายขายประกันทำมาหลายอาชีพเลยนะคะแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะเพราะสิ่งที่เธอเจอคือคนรอบข้างไม่เห็นด้วย นะคะเธอจะมาให้เทคนิคกับเราว่า เวลาเธอเจอเหตุการณ์สถานการณ์แบบนั้นนะคะ ต้องทำไงครูก็เจอนะคะเริ่มต้นมาเราไม่ได้ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แบบนี้นะแล้วก็เป็นคนธรรมดา อาหารเช้ากินค่ำ เป็นเชฟเป็นเจ้าของธุรกิจไม่ได้เคยออกมาไลฟ์สดหรือมาทำอะไรที่มันมากกว่า ให้คุณค่าผู้คนแบบนี้ค่ะ แล้ว ทุกคนก็ได้เจอสิ่งเดียวกันก็คือได้เจอกฎจักรวาลได้เจอคลิปมหากาพย์21 วันได้เจอครูสิตาแล้วก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองกันได้ เยอะมากนะคะนับไม่ถ้วนนะคะ พรุ่งนี้คุณจะได้พบกับครูเกตนิพาดาค่ะ นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะก็ใครมาไม่ทันก็ดูย้อนกอไปกอมาแล้วจดนะคะมันจะเป็นประโยค หนึ่งคำที่ทำให้คุณเข้าใจเลยว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นั้น มันง่ายมาก
หัวใจ
แค่ดีดนิ้วก็สำเร็จละ
สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง
โอเคครูไปแล้วนะ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง